บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ข่าวจริง ล่าสุด วันที่ 11 12 13 มิถุนายน 2567 อยู่ทั้ง 2 กลุ่มนี้ เงินเข้าเพิ่ม 300 บาท ดูเลยคุณได้เงินไหม ใครที่อยู่ทั้ง 2 กลุ่มนี้นะครับ คุณจะได้เงินเข้าเพิ่ม 300 บาท ในวันที่ 11 12 13 มิถุนายน 67 นี้ มาดูกันว่าจะเป็นตัวคุณที่อยู่ในทั้ง 2 กลุ่มนี้ไหมสำหรับกลุ่มที่ 1 คุณต้องอยู่ทั้ง 2 กลุ่มที่ผมกำลังจะบอกต่อจากนี้นะครับ กลุ่มแรกครับก็คือคุณจะต้องเป็นกลุ่มที่ยืนยันตนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแบบ eKYC ก็คือที่ธนาคารกรุงไทยออมสินธกส.ภายในวันที่ 26 พฤษภาคม 2567 และไม่พอครับคุณจะต้องผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชน 13 หลัก ในที่นี้เนี่ยจะผูกกับธนาคารอะไรก็ได้ ทำให้ทันครับวันสุดท้ายครับคือวันที่ 5 มิถุนายน 2567 บอกเลยว่าอันนี้เนี่ยต้องมาด้วยกันนะครับคุณต้องอยู่ในกลุ่มนี้นี่คือกลุ่มที่ 1 ก็คือกลุ่มที่ยืนยันตนทันภายใน 26 พฤษภาคม 2567 แบบ eKYC ของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ นะ นี่คืออันที่ 1 แล้วก็ คุณต้องผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชน ต้องผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนเท่านั้นนะครับไม่ใช่ผูกพร้อมเพย์เบอร์มือถือนะ วันสุดท้ายเนี่ยคือวันที่ 5 มิถุนายน 2567 นะครับ นี่คือกลุ่มแรกก็คือต้องยืนยันตนทันแล้วก็ผูกพร้อมเพย์ทัน ยืนยันตนทัน 26 พฤษภาคม 67 ผูกพร้อมเพย์ทันวันที่ 5 มิถุนายน 67 ถ้ายังไม่ได้อยู่ในตรงนี้นะครับ ถ้าเช่นผูกพร้อมเพย์ไม่ทันก็ไปผูกให้ทันยังมีเวลานะครับแต่ถ้าเกิดเลยเวลานี้แล้วอันนี้เนี่ยค่อยว่ากันว่าจะได้เงินอีกไหมในรอบต่อไปนะครับอาจจะไม่ได้ก็ได้นะแต่แนะนำว่าให้ทำตอนนี้เลยเอาตอนนี้ดีกว่าครับ อันนี้คือกลุ่มที่ 1 หากคุณอยู่ในกลุ่มที่ 1 แล้วยินดีด้วยครับคุณต้องอยู่ในกลุ่มที่ 2 ด้วยกลุ่มที่2ครับจะต้องเป็นกลุ่ม ของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เป็นกลุ่มผู้สูงอายุ ที่อายุ 60 ปีขึ้นไปนะครับเท่านั้นที่จะได้ หากคุณเป็นคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและอายุต่ำกว่า 60 ก็ไม่ได้ 60 ปีขึ้นไปเพราะว่าเงินครั้งนี้เนี่ยเป็นเงินที่ให้ คือจริงๆแล้วเงินนี้จะให้ทุกเดือนเดือนละ100แต่รวบยอดโอนทีเดียว3เดือนนะครับก็จะรวบยอดโอนมาในมิถุนายนรอบนี้ก็คือ300นั่นเองให้ในกลุ่มของผู้สูงอายุ ครั้งนี้ก็จะได้เป็น300ครับซึ่งหากคุณอยู่ใน2กลุ่มนี้นะครับกลุ่ม1และกลุ่ม2ทั้ง2กลุ่มเลย คุณจะได้เงิน300แล้วเงิน300จะเข้าที่ไหนก็จะเข้าในบัญชี ที่คุณผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชน ที่คุณได้ให้ไว้กับทางภาครัฐคุณให้บัญชีไหนไว้เงินจะเข้านะครับทีนี้ต้องมาทำความเข้าใจกันก่อน เวลาเงินเข้าเนี่ยเขาจะเข้าวันใดวันหนึ่งนะครับไม่เข้า11ก็อาจจะเข้า12ไม่เข้า12ก็อาจจะเข้าวันที่13วันใดวันหนึ่งเท่านั้นนะครับ300ซึ่ง แล้วแต่คนนะครับว่าบางคนก็ได้ 11 บางคนก็ได้ 12 บางคนก็ได้ 13 หากพอถึงวันที่จ่ายเงินแล้วเนี่ยคุณอยู่ในทั้ง 2 กลุ่มนี้แล้ว วันที่ 11 คุณไม่ได้ไม่เป็นไรนะ วันที่ 12 คุณไม่ได้ไม่เป็นไร คุณต้องได้วันที่ 13 ถึงจะเรียกได้ว่าอยู่ในทั้ง 2 กลุ่มนี้นะครับและจะได้เงินแน่นอน แต่หากว่าคุณได้วันที่ 11 แล้ว 12 คุณจะไม่ได้ 13 คุณจะไม่ได้ หรือว่าคุณไม่ได้วันที่ 11 แต่ว่าได้วันที่ 12 วันที่ 13 คุณก็จะไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันต้องได้วันใดวันหนึ่งเท่านั้น ใน 3 วันนี้ครับ นี่คือข้อมูลล่าสุดที่นำมาฝากกัน ก็ เรื่องสำคัญมาก แล้วก็มีอีกอันนึงนะครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยคนที่มีอยู่วันที่ 21 มิถุนายนนี้เนี่ยเป็นชี้ชะตาเลยว่าจะได้เงินเพิ่มหลายพันหรือเปล่านะ หลังวิดีโอนี้คุณไปดูคลิปนั้นได้